เช็คตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรเกษตรกรรอบ 3 เตรียมรับเงิน 15,000 บาท สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เรากลับมาที่ประเด็นการเยียวยาเกษตรกรนะครับ เพราะยังมีการจ่ายเงินสำหรับพี่น้องเกษตรกรไทยอยู่ ซึ่งจะเป็นการจ่ายรอบที่ 3 แล้ว น่าจะเป็นรอบสุดท้ายสำหรับการเยียวยาครั้งนี้ ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เราไปฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ข่าวดี 15 กรกฎาคม เกษตรกรรอรับเงิน หลังธกส.เตรียมโอนเงินเยียวยา วันละ 1 ล้านราย สิ้นสุด 22 กรกฎาคม เช็ควิธีตรวจสอบสิทธิ์ที่นี่ เยียวยาเกษตรกรที่เป็นมาตรการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนดออกมาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรไม่เกิน 10 ล้านราย รายละ 5,000 บาท ตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคม 2563 เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ความคืบหน้าในเรื่องนี้ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ได้แจ้งกับเกษตรกรกลุ่มที่ 2 จำนวน 1.5 แสนราย รีบแจ้งบัญชีก่อนวันที่ 14 กรกฎาคม 2563 รีบตรวจสอบหากไม่อยากต้องรอหลังโอนเงิน 5,000 บาทรอบ 3 หรือเช็คเงินเยียวยาเกษตรกรได้ที่ wwwเยียวยาเกษตรกร com ก่อนหน้านี้นายอนันต์สุวรรณรัตน์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าได้รายงานผลการดำเนินงานช่วยเหลือเกษตรกรต่อศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 หรือสบค ทำเนียบรัฐบาลว่าล่าสุดมีรายชื่อเกษตรกรที่ผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ของกระทรวงเกษตรแล้วพบว่าอยู่ในเกณฑ์ได้รับเงินเยียวยาเพิ่มทำให้ขณะนี้เกษตรกรที่มีสิทธิ์รวม 7,596,747 ราย ซึ่งธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.มีแผนการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรงวดที่ 3 ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 22 กรกฎาคม จำนวน 37,983.735 ล้านบาท ส่วนการโอนเงินเยียวยาเกษตรกรงวดที่ 1 ของเดือนพฤษภาคมโอนไปแล้ว 7,396,845 ราย และโอนเงินเยียวยาเกษตรกรงวดที่ 2 ของเดือนมิถุนายนโอนแล้ว 7,308,752 ราย โดยที่เหลือธกส.ยังไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรได้ 121,394 ราย เนื่องจากเกษตรกรไม่ได้แจ้งเลขที่บัญชีรับโอนเงิน ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อผู้ได้รับสิทธิ์ และบัญชีถูกอายัด ทั้งนี้ขอให้เกษตรกรเช็คเงินเยียวยาเกษตรกรได้ที่ wwwเยียวยาเกษตรกร com หรือแจ้งผ่านเจ้าหน้าที่เกษตรระดับภูมิภาค ให้อำนวยความสะดวกในการส่งข้อมูลมายังธกส.เพื่อเร่งรัดการโอนเงินช่วยเหลือให้เร็วที่สุด อย่างไรก็ตามเกษตรกรที่ยื่นอุทธรณ์หรือมีรายชื่อว่าได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงิน ขอให้ตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่ www.moac.go.th หรือแอปพลิเคชันเกษตรดิจิทัล วันนี้ทางช่องมีตารางการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับว่าในแต่ละวันทางธกส.จะโอนเงินให้เท่าไหร่สำหรับเงินเยียวยาเกษตรกรรอบ3ธกส.จะได้กำหนดจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทระยะเวลา3เดือนจำนวน 15,000 บาทโอนเงินตั้งแต่วันที่15ถึง22กรกฎาคมโดยมีรายละเอียดการโอนดังนี้นะครับจากตารางจะเห็นว่าตั้งแต่วันที่15กรกฎาคมจนถึงวันที่21กรกฎาคมจะโอนให้วันละ1ล้านรายส่วนวันสุดท้ายคือวันที่22กรกฎาคมนะครับธกส.จะโอนเงินให้กับเกษตรกรประมาณ 5.96 แสนรายซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการโอนเงิน 5,000 บาทในรอบที่3หรือว่ารอบสุดท้ายของการเยียวยาพี่น้องเกษตรกรเรานะครับนอกจากนี้ธกส.ยังชี้แจงว่ามีเกษตรกรจำนวน 1.2 แสนรายไม่สามารถโอนเงินได้ให้เข้าไปอัปเดตข้อมูลและแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติมที่ wwwเยียวยาเกษตรกร .com เพื่อเข้าไปแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติมให้ถูกต้องขอขอบคุณฐานเศรษฐกิจและนี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดออกมาจากธกส.และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับในการเยียวยาพี่น้องประชาชนชาวเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ซึ่งถือว่าเป็นการโอนเงินงวดที่3หรือว่ารอบที่3รอบสุดท้ายของเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับเริ่มโอนตั้งแต่วันที่15จนถึงวันที่22กรกฎาคมกันเลยทีเดียวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ